โอ้เหงื่อห่อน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  มาได้จ้าพี่น้องมากินกันกินเมียงน้ำกันจ้าเมียงเมียงเมียง โอ้ห่อนหลายจ้า สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ละกับผู้กำลังจะมาเป็น เอฟ ซี จ้า เมื่อนี้เยติ๋วน้ำเหนือ ทั่วขวดซื้อยี่สิบบาท มากินเมี่ยงจ้ะ อ่ะเออกระปุกลืม เมียงเมียงร่วมมิตรจ้ะมีฮอทดอกมีไข่ มีหอยแครง น้ำจิ้มมีน้ำจิ้มถั่วไปเด้อบัวไหลเด้อ ไปใส่กับไป อืมขึ้นทินฐาน <laughs> ไม่ได้พอกินเมียง
ร้อยสิบจ้า แล้วมาเอาไปละล่างนะแม่นะบอกแล้วเอาเมื่อวานนี่แหละบอกว่าพอแล้วจ่ายเงินมาให้ละ ขวดใหญ่ห้าสิบขวดนั้นสามสิบ
หอมทอด
ขวดไซส์กลาง ร้อยสี่สิบบาท
โอ้ลูกสาวลืมซื้อหอมทอดนี่นะเบิดพอดีเด้อ เมียงกับหอมทอดเป็นอะไรที่เข้ากันมากนะคะ ปานกินหอยนางรมพุ่นละ เมียงหอยเด้ จ้า นี่ก็คือขนมจีนน้องแก้วนะคะ ช่องดอกบานไม่รู้โรยค่ะฝากช่องดอกดอกบานไม่รู้โรยนะคะพิมพ์เข้าไปเลยค่ะภาษาไทยดอกบานเว้นวรรคไม่รู้โรยนะคะ ขนมจีนอร่อยอร่อยจ้ามากินเมี่ยงขนมจีนวันนี้สีเหลืองกับสีชมพูนะคะสองห่อค่ะ แม่ติ๋วกินได้ค่ะเด้ออืม ชอบชอบยายติ๋วชอบของไม่เซนอันนี้ยายติ๋วจะโบยกเด้อค่ะเด้ออันนี้คือฮอทดอก ทอดจ้าอันนี้คือไข่ไข่เจียวทอดจะประพันนะคะนี่หอยแครงค่ะ น้ำจิ้มถั่วค่ะฝีมือลูกสาวค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดก็ฝีมือลูกสาวนะคะ ผักมาเป็นสวนค่ะจะเห็นหน้ายายติ๋วแน่บ่เห็นแน่กับมึงมึงให้มึงแนวกินเด้อค่ะเด้ออืม ให้ดูกับข้าวจ้า นี่คือ ขนมลดความสวยจ้า สวยวันสวยขึ้นก็เลยได้กินขนมตลอดเลย กลับมาค่ะมา สุขูสุคนทั่วโลกเด้อค่ะเด้อ สองพันกว่าคนที่เป็น เอฟ ซี ยายติ๋วมากินน้ำยายติ๋วจ้า อ่าทั่วเอาเขาไว้นี่เนาะใส่ทั้งถุงไว้เลย ดูสีสลัดนี่จ้า จะค้ำน้อยๆก่อนถ้ามันค้ำน้อยยายติ๋วเด้อ ผักชีไปเรื่อย อืม ต้นหอมผักชีอืมนี่จ้า มาผู้มักผักกาดขาวกับผักกาดขาวจ้า นี่ หอยแครงลูกสาวเพิ่นแกะให้พร้อม เพิ่นย่าน ย่านแม่โอ้ยยายติ๋วเอาอันกระปุกอันนี้มาใส่เลยจะได้ล้างพร้อมจ้ะหอมเบิด เนาะค่ะเนาะ อืม นี่ จะใส่เปลือกหอยแครงเด้อค่ะเด้อ อ๋อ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 
มันไม่ใส่
จิ้มก่อนเด้อค่ะเด้อ จ้ะ นี่ นี่ค่ะ แล้วก็เอาไข่ใส่นะคะ ขนมจีน อร่อยอร่อยจาก ช่องบ้านไม่รู้โรย ขนมจีนของ ช่องเอมาแล้วค่ะ เข้าไปดูได้เลยนะคะ สั่งได้ค่ะโอ้ยยายติ๋วลืมใส่หอม ลืมใส่ถั่ว อืม แซ่บจะเหนียวนุ่ม จ้ะ ใส่ซีฟู้ดลงไป ใส่น้ำจิ้มถั่วลงไปน้ำจิ้มถั่วใส่เยอะๆมันจะได้อร่อยอร่อย อืมแซ่บแซ่บแซ่บ ขนาดคำน้อยเด้อค่ะเด้อ ถั่วใส่ ไข่ใส่ ช้อนจ้ะ จิ้มขึ้นมาเลย โอ้ขนมจีนคำใหญ่โพดจ้ะ เพิ่นอิ่วใหญ่โพด <laughs>
เติมคนละสามแผ่นลูกห้าสิบบาท
จ้ะ มาเด้อค่ะเด้อ แซ่บๆน้ำยายติ๋วพี่น้องจ้า โอ้ยโอ้ย พังหีพังหี
เออแม่
สลัดใบน้อยจ้ะ เอา
โอ้คนไทยคนถึงคนบอกว่าผู้ใด
ขนใส่เลย อืมขนใส่เลย มาค่ะมา
อีกก่อนก็เลยทางที่ทางสี่
ซีฟู้ดนิดนึง เน้นน้ำจิ้มถั่วด้วยจ้ะ
แปดเก้าสามห้า
อ้าวคนละคำละคำละคำจ้ะ ขอบใจน้องแก้วหลายๆเด้อขนมจีนแซ่บอีหลีจ้ะ แซ่บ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  อืม อืมใส่ละ อืมมือจิ้มมาเลย หอมใส่หอมทอด ถั่วลิสงใส่ ไข่ปก ขนมจีน ซีฟู้ดใส่นิดนึง จิ้มถั่วใส่เยอะๆ จ้ะเห็นบ่ ฟันกกลนออกสองข้างละอันข้างละเล่ม กินยากจ้ะ แต่หักมาก ลืมตัดสะระแหน่มาท่าน ใส่ สุดยอดเลย เดี๋ยวมื้อเช้าสิพาพี่น้องไปเมืองอันต้นสะระแหน่ เกษตรมือสองของยาย ใส่หอมทอด ใส่ถั่วลิสง รอบเส้นสีเหลืองจ้ะ อึ๊บ นี่สีเหลืองนะคะ โอ้คือคำใหญ่แท้เนาะพี่น้องบัดนี้ เอาเอาตาสวดรดละพี่น้องจ๋า มาเด้อ แม่บานยายก่อนยายสอน สุขุสุขคน มา น้องแอน น้องตู่ หลังกล้องกินคำใหญ่กว่านี้เด้อ
สองจ้า ถ้าเป็นถุงถุงละยี่สิบบาท
ยายติ๋วจะกินต่ออยู่เด้อค่ะเด้อ ขอจบคลิปก่อนค่ะมันจะยาวเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุก love ทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจพ้อกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย
แต่คนนี้ให้ลูก สิบบาทจ้า